สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนในระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในคลิปนี้จะให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสบดีที่จะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ ซึ่งจะส่งผลดีต่อเจ้าชะตาราศีมีนในด้านการเงินและความเจริญก้าวหน้าของเจ้าชะตา เรียกว่าการที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ลัคนาราศีเมษในครั้งนี้ จะมีอิทธิพลอย่างมากกับเจ้าชะตาราศีมีน ถือว่าดวงชะตาในช่วงนี้เป็นขาขึ้น ดวงดีมากกว่าทุกๆราศีคิดอ่านสิ่งใดหรือจะทำการใดมักจะประสบผลสำเร็จชีวิตรุ่งเรืองก้าวหน้าในหลายๆด้านทีเดียว ภาพรวมโดยทั่วไปในช่วงเวลานี้ชาวราศีมีนจะมีความคิดสิ่งใดๆที่เป็นเรื่องดีๆก็จะเข้ามาทั้งเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักให้ถือว่าในช่วงนี้เป็นจุดตั้งต้นของดวงชะตาที่จะนำพาชีวิตให้เจริญก้าวหน้าต่อไปกุศลผลบุญใดที่ได้กระทำมาตั้งแต่อดีตจะส่งผลดีกับเจ้าชะตาและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็จะหลีกลี้หนีหาย ก็ขอแนะนำว่าเมื่อได้รับผลดีแล้วก็ควรจะทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยสม่ำเสมอเพื่อเพิ่มกำลังดวงชะตาให้กับพลังชีวิตได้อย่างเต็มที่ ในด้านการงานเจ้าชะตาที่เป็นเจ้าของกิจการอาจจะมีการลงทุนเพิ่มในกิจการหลักและอาจจะมีการขยายสาขาขยายงาน เพิ่มหุ้นลงทุนอีก ส่วนท่านที่ทำงานประจำก็จะรับการสนับสนุนทั้งจากเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชา ในด้านการเงินการทำมาค้าขายทำธุรกิจใดๆการเงินจะสะพัดดีเครดิตดีเช่นขอกู้ขอสินเชื่อก็จะได้รับอนุมัติโดยไว เจ้าชะตาบางท่านที่อยู่ในวงการด้านตลาดการเงินก็จะมีผลกำไรตอบแทนที่น่าพอใจมาก ในด้านความรักคนที่มีคู่รักคู่ครองก็จะกลมเกลียวกันดี ส่วนคนโสดจะได้พบคนถูกใจสร้างมิตรภาพดีๆต่อไปในวันข้างหน้า ด้านสุขภาพให้ระวังเรื่องความร้อนจากอากาศร้อน อาหารรสจัดเผ็ดร้อนจะทำให้อาการร้อนในมีไข้ตัวร้อนได้ คำพยากรณ์เสริม ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันอาทิตย์ จะมีความโชคดีในด้านการเงินและความรักมีเสน่ห์เนื้อหอมต่อเพศตรงข้าม ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันจันทร์ ควรระมัดระวังเรื่องการใช้สายตาแพ้แสงหรือเกิดโรคทางสายตาได้ ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันอังคาร จะได้ซื้อบ้านซื้อรถเป็นการซื้อมาขายไปแลกเปลี่ยนก็เป็นได้ ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันพุธ การเงินจะมีการรั่วไหลหล่นหายหรือของมีค่าสูญหาย รวมทั้งอุปกรณ์สื่อสารจะชำรุดเสียหายหรือหลงลืม ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันพฤหัสบดี การงานโดดเด่นเป็นที่ยอมรับ บางกิจการงานก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนทั่วๆไป ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันศุกร์อาจจะมีการเดินทางไกลหรือเดินทางไปต่างประเทศแบบไม่ทันตั้งตัว ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันเสาร์ ช่วงนี้จะรู้สึกถึงบรรยากาศในบ้านหรือในที่ทำงาน ที่เคยอึดอัดจะรู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบายใจ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ